เอาแล้วผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผมสิบเปิดแล้ววันนี้พาทุกคนมาในเกม One Piece Bounty Rush กันอีกเช่นเคยนะครับนะโอเคเสียงหายไปหน่อยเมื่อกี้แล้ววันนี้พาทุกคนมาในเกม One Piece Bounty Rush กันวันนี้ก็มาอยู่กับตัวละครหนึ่งในสี่จักรพรรดิที่เรียกได้ว่าในการ์ตูนก็ค่อนข้างเก่งแบบเก่งแบบเอาเรื่องเลยผมนะแต่ว่าตัดภาพมาในเกมก็นี่เลยนะผมสำหรับตัวละครอย่างบิ๊กมัมสาย speed ตัวนี้นะผมเป็นตัวละครอีหนึ่ง หนึ่งในตัว EX นั่นเองนะผมแต่ว่า พูดตามจริงยศ EX ของพี่แกก็ไม่ค่อยสมเท่าไหร่นะผมนะควรจะเป็นตัวสี่ดาวซะมากกว่าแต่ว่าเอ้ยอย่าทำเล่นไปทุกคนเขามีข่าวลือว่าพี่แกจะได้ buff นะผมเจ๊แกจะได้ buff นะเออทำไปเล่นไปแต่ก็ไม่รู้ว่าปีไหนเนาะ <laughs> แต่ว่ามันก็ยังเป็นแค่ข่าวลือก็อย่า ก็พูดยังไงดีก็ยังไม่มีอะไรการันตีว่าเจ๊แกจะได้ buff นะผมนะแต่เขาก็ข้างลือในแซดนะแบบมีโอกาสอ่า buff จริงๆนะทุกคน ซึ่งเห็นไหมขนาดหนวดดำกับแชงก็ยังได้ buff เลยเจ๊แกก็ buff ให้เจ๊แกหน่อยเถอะเออตอนปัจจุบันเนี่ยทุกคนแทบจะลืมไปแล้วผมนะว่าเจ๊แกเป็นตัวละคร EX อีกหนึ่งตัวนะผมนะ boost damage อย่างดีเป็นสาย speed อย่างดี แต่ทุกคนแทบจะลืมไปแล้วนะผมว่าเป็นตัว EX นั่นเองนะผมนะซึ่งตัว EX ใน patch นี้ก็เออไม่ใช่ตัว EX สาย speed สายวิ่งอะไรใน patch นี้ก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเก่งเยอะมากเลยนะผมนะไม่ว่าจะเป็นคิงเอ้ยอ่าไคโดวิ่งเอ้ยอะไรวิ่ง สายวิ่งก็เก่งกันเยอะมากเลยซึ่งทำให้อีส่งผลกระทบต่อ EX อย่างป้าแกอย่างมากเลยนะผมนะซึ่งกลายเป็นตัวกระจอกในสายตาสังคมไปเลยนะผมนะปัจจุบันนี้เอาง่ายๆก็คือ หาตัวเจ๊แกยากมากเลยนะผมนะแล้วแบบว่าตอนนี้ก็ มีเขาเรียกอะไร อ่าอีเวนต์นะผมที่สนับสนุนให้เล่นตัว EX เนาะก็อาจจะได้เจอป้าแกเป็นบางส่วนนะผม <laughs> แต่ก็อาจจะเจอน้อยนะผมนะเออเขาเขาก็ไม่เล่นตัวอื่นกันเนาะแต่ว่าป้าแกก็อาจจะแค่ใครอยากเล่นลองดูเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับตัวละครอย่างป้า บิ๊กมัมตัว EX นี่ก็ดีกว่านะบิ๊กมัมแม่ใหญ่นั่นเองโอเคเรียกแม่ใหญ่ดีกว่าเนาะโอ้แล้วเน็ตกูแม่งอย่าง ping เลยนะผมนะโอเคมันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วผมนะ ก็มาอยู่หอเรียนมหาลัยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทุกคนนะเออ แม่งจะแบบจะติดเราเตอร์ Wi-Fi เองก็ไม่ได้อีกนะ โอ้ชีวิตค่อนข้างลำบากนะผมนะโอเคบ่นเรื่องชีวิตประจำวันเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออขอบ่นอีกนิดนึงถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะทางด้านหอผมก็กำลังทำการปรับปรุงเนาะก็เลยอาจจะมีเสียง การทำงานแทรกเข้ามาในคลิปด้วยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะผมนะโอเคมาดูตัวละครอย่างบิ๊กมัมกันต่อดีกว่านะผมนะตอนนี้ผมมีอยู่แค่เวลแปดสิบเจ็ดนะผมเอ้ยแปดสิบสี่นะผมนะใส่ได้แค่สองเหรียญผมก็เลยใส่เป็นเหรียญนี่นะครับเหรียญรอภาคเอ่อ เรโดซ่านะผมนะความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะผมก็จะเน้นไปที่ damage เลยนะเพราะว่าป้าแกก็ไม่ได้เด่นเรื่องการชิงธงเท่าไหร่เนาะ โอเค มาดูเหรียญที่สองดีกว่าความเร็วในการชิงสมบัติเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกรดสมบัติมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเขตสมบัติของทีมศัตรูผมนะนี่อันนี้ก็จะ เพิ่มพลังโจมตีอีกแล้วนะผมนะพลังชีวิตมีพลังชีวิตแท็กนี้อยู่แล้วก็แท็กนี้ด้วยนะผมนะโอเคก็ นั่นแหละครับก็เน้น damage เป็นการฆ่าซะมากกว่านะผมแต่ว่าส่วนมากเจ๊แกก็ฆ่าใครไม่ได้หรอกครับ damage skill ที่ก็เบาซะเหลือเกินเน้นสร้างความน่ารำคาญซะมากกว่านะโอเคมาดูกันที่ skill ที่หนึ่งกันก่อนดีกว่านะส่งมาสั้นหรือว่าเป็นการให้อ่าซุสนะครับผมนะสาอะไรวะ ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมานะผมนะโอเคอัตราการ คลื่นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค อันนี้ก็จะมี damage นะผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเอ้ยทำให้ศัตรูช็อตนะผมนะโอเคประมาณนี้นะผมนะโอเคมาดูอันที่สองดีกว่าจะเป็นการอ่าเป็นหมวกพี่เอเจ๊แกนะผมนะหมวกเจ๊แกก็จะมาอ่าออกมาเป็นหน้าดาบโหดๆเถื่อนๆนี่เลยนะผมนะโอเค จะเป็นการอ่าชาร์จมันชาร์จได้เลยทุกคน skill นี้เป็นการชาร์จนะผมนะอ่าเมื่อกดปุ่ม skill ค้างไว้จะเป็นการชาร์จเมื่อปล่อย skill การชาร์จจะหยุดและปล่อยการโจมตีออกไปเมื่อชาร์จสมบูรณ์การโจมตีจะเปลี่ยนไปเลเวลห้าจะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะผมนะแบบไม่ได้ชาร์จสร้างความเสียหายศัตรูในระยะกลางและในขอบเขตที่กำหนด และซัดปลิวผมแบบชาร์จสมบูรณ์สร้างความเสียหายให้ศัตรู ที่อยู่ระยะไกลในขอบเขตที่กำหนดและซัดศัตรูให้ปลิวนะผมนะโอเคประมาณนี้ผมยิ่ง เขาเรียกว่ายิ่งชาร์จนานยิ่งไกลนะผมสำหรับ skill นี้นะผมแต่ว่า damage ก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่เนาะโอเค boost ก็เป็น boost damage แรงๆจ๋าๆเลยนะผมแต่ว่าตัวเจ๊แกเป็นสาย speed เนาะก็โอเคอยู่โอเคเดี๋ยวพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าเออเดี๋ยวค่อยพูดคุณสมบัติเนาะ ปกติเจ๊แกเนี่ยจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าไงทุกคนจะเป็นการซัดสไตล์การเล่นของเจ๊แกนะเพราะว่าตัวเจ๊แกจะเป็นการทำให้อ่าอย่างแรกเลยให้กดอันนี้ก่อนนะครับผมทุกคนอ่าเนี่ยไอ้ก้อนเมฆสายฟ้าที่ผมจะทำมันจะทำให้ศัตรูช็อตนะผมนะเออแล้วเราค่อยชาร์จเนี่ยไอชาร์จไอ้หมวกเนี่ยนะผมนะชาร์จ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 แล้วปล่อยนะผมนะแล้วมันจะเป็นการซัดศัตรูให้ปลิวไปแล้วเราก็จะสามารถดึงธงได้นะผมนะสไตล์การเล่นของเจ๊แกก็จะประมาณนี้เลยนะผมนะ ก็ค่อนข้างเดาทางง่ายไปหน่อยเนาะแต่ก็โอเคอยู่นะผมนะโอเคมาดูกันที่คุณสมบัติของตัวละครกันดีกว่านะผมนะทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะ โมโหหิวและเพิ่มความเร็วในการนะและจะเพิ่มความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงผลซ้ำเมื่อเวลาเหลือน้อยกว่า หกสิบ วิพูดง่ายๆก็คืออ่าในเกมจะมี สาม นาทีนะผมนะถ้าเหลือน้อยกว่า หกสิบ วินาที ก็เจ๊ก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะโมโหหิวนั่นแหละเออก็ตามชื่อแกแต่ว่าน่าจะ buff damage มาหน่อยเนาะโมโหหิวเนี่ยแบบ buff damage อีกหน่อยก็ดีนะแบบโมโหหิวอะไรบ้างเนี่ยเนาะโอเค ด้วยผลของสถานะโมโหหิวจะทำอ่าทำให้ความเสียหายที่ได้รับ ไร้ผลเป็นเวลา สามสิบ วินะผมเมื่อตัวเองได้รับ item power up นะผมอ่าทุกคนถ้าคนที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะคุ้นเคยผมก็จะเป็นไอ้พวกก้อนเนื้อไอ้พวก speed แล้วก็ไอ้ไอ้ชุดซอยจุจานใหญ่นะผมนะเออแล้วเจ๊แกก็จะได้ เขาเรียกอะไรเหมือนเป็นอมตะนะผมนะสามสิบวิเลยนะผมนะเนี่ยลองอ่านดูด้วยสถานะโมโหหิวทำให้ความเสียหายที่ได้รับ ไร้ผล เป็นเวลา สามสิบ วิก็แค่ความเสียหายนะผมแต่ว่าสถานะน่าจะยังได้อยู่เนาะน่าจะยังติดสถานะอะไรอยู่เนาะเออก็แปลกใจเหมือนกันนะตัวละครอย่างบิ๊กมัมเป็นตัวละครที่ไม่ได้กันสถานะไฟฟ้านะผมยกเว้นจะใช้ skill หนึ่งเนาะ แบบไอ้เหี้ยทั้งที่มึงขี่ก้อนเมฆไฟฟ้าเลยนะไอ้เหี้ยมึงขี่มันเล่นมั่วซั่วแต่มึงไม่กันไฟฟ้าเลยแล้ว patch นี้เล่นโคตรยากเลยทุกคนขอบ่นหน่อยเออไอ้เหี้ยดูเห็นลูฟี่นี่กะไหมคามินาริมาไอ้เหี้ยนี่ติดช็อตไอ้สัสกูก็แปลกใจนะไฟฟ้ามึงก็นั่งขี่มันจะมึงก็ขี่มันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยแล้วหน้าโคตรเถื่อนแล้วมึงก็ดันไปโดนไฟช็อต กูเป็นก้อนเมฆกูควรน้อยใจไหมเนี่ยไอ้เหี้ยทำมึงช็อตไม่ได้แต่คนอื่นทำมึงช็อตได้นะคุณนะ โอเคดูต่อไปดีกว่านะผมนะทำให้สถานะไฟช็อตไร้ผลเมื่อตัวเองอยู่ในสถานะคลื่นไฟฟ้าพูดง่ายๆก็คือใช้ไอ้เนี่ยไอ้ก้อนเมฆนะผมนะเราถึงจะไม่สามารถติดสถานะไฟฟ้าได้เนาะถ้า กด skill นี้ปุ๊บไอ้ก้อนเมฆนี่ก็จะเป็นการปล่อยไฟฟ้าใช่ไหมแล้วมันจะปล่อยกี่วิวะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตทุกคนไม่ได้อ่าน skill ให้ละเอียดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะผมนะโอเคจะอยู่ประมาณสิบสี่วิซึ่งเนี่ยเนี่ยแหละครับ มันก็จะกันสถานะอยู่แค่สิบสี่วินี่แหละหลังจากกดใช้ skill นะผมนะเออก็แปลกใจนะทำไมแบบมึงไม่กันตลอดเลยทั้งที่มึงขี่ไฟฟ้าเล่นตลอดเวลาเนี่ยนะ โอเคมาดูเออเล็กไปไปไปเนื้อหาอื่นกันดีกว่าโอเค ความเร็วในการชิงธงเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะโอเคอันนี้ก็ปูมาให้สาย speed เนาะก็โอเคเลยครับผมนะสำหรับคุณสมบัตินี้ฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ และย่น cooldown ของ skill สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชิงสมบัติได้อันนี้ก็แจ๋วนะผมนะความเร็วเอ่อความเร็วจะเพิ่มขึ้นไม่แสดงผลซ้ำเมื่อตัวเองอยู่ในสถานะคลื่นไฟฟ้านะผมนะเมื่อเราใช้เอ่อเจ้าโพเมเทอุสนะครับผมนะ ไม่ชื่อไม่ใช่โพเมเทอุสมันชื่อซุดเออ เออเมื่ออ่าไอซุดนี่ ปล่อยไฟฟ้าแล้วผมเราก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะโอเคมาดูคุณสมบัติที่สองกันดีกว่าผมนะทำให้สถานะไฟช็อต สั้น อ่ะไฟช็อตเออไปอ่านสั้นด้วยทำไมเนี่ยขอโทษทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ทำให้สถาเอ่อทำให้อยู่ในสถานะไฟช็อตเป็นเวลาสามวินาทีในโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ โดนศัตรูโจมตีในขณะตัวเองอยู่ในคลื่นสถานะคลื่นไฟฟ้านะผมนะถ้าเรากดคลื่นไฟฟ้าปุ๊บแล้วมีศัตรูมาโจมตีก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาจะติดไฟฟ้านะผมนะไม่รวมตัวพวกที่กันสถานะไฟฟ้าเนาะโอเค ดูต่อไปดีกว่านะความเสียหายที่ได้รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม และความเสียหายจาก Defender ลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมนะโอเคดูต่อไปดีกว่านะผมย่น cooldown ของ skill หนึ่งสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวเองล้มลงนะผมนะ อันนี้ก็แจ๋วอยู่เพราะว่าถ้าสตรีเอ้ยสตรีเหี้ยศัตรูตีล้มนะผมเราก็จะย่น cooldown อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมนะโอเคดูต่อไปดีกว่าหายมึนงงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมอันนี้ก็ เอองั้นงั้นนะโอเค งั้นเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็อาจจะไม่ได้รีวิวรีวิวเวลร้อยเจ๊แค่อาจจะไม่ได้รีดประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะผมนะแต่ว่าเจ๊แกก็ยังพอเล่นได้อยู่แต่ว่า เออเอาใหม่ไม่ใช่พอเล่นได้อยู่ อย่าหาเล่นเลยดีกว่า ถ้าคุณมีตัวที่ดีกว่านี้นะผมนะ เช่นแบบ อ่าอะไรเดียคิงอะไรเนี่ย แบบคิงก็ยังดีคิงอ่ะอุ้ยพี่คิงแกเนี่ยเทียบไม่ติดเลยพี่แกอยู่ rank ประมาณ เอส เอส นะผมนะเออพี่แกโหดจริงนะผมด้าน damage แล้วก็ความเร็วเนาะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลองยกตัวอย่างอีกตัวอื่นก็ดีกว่าพี่แกตั้งเยอะอ่ะโอเค อ่าโอเด้งโอเด้งก็ยังแจ๋วกว่านะผมนะไอ้ไอ้นี่ยังเก่งกว่าเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยล่องหนแล้วก็เอ่อทำให้ศัตรูงงเนี่ยอันนี้ยังเจ๋งกว่าอีกเดจูก็โอเคนะผมมีโล่นะผมนะเนี่ยเห็นไหมหลายตัวก็ยังเก่งกว่าพี่แกนะผมนะ แต่ว่าถ้า buff มาจริงก็ขอ buff โหดๆหน่อยนะผมทนแบบ buff ให้เราทุกคนยังจำได้ว่าเออไอ้เหี้ยบิ๊กมัมตัวนี้มันเป็น EX นี่หว่าไม่ใช่สี่ดาวไอ้เหี้ยปัจจุบันนี้กูแทบจะจำมันเป็นสี่ดาวตัวหนึ่งแล้วนะผมนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวละครอย่างบิ๊กมัมตัวนี้กันในเกมดีกว่านะครับนะซึ่งตอนนี้ก็อยู่เพียงแค่ rank S เนาะโอเคเดี๋ยว โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับผมนะอ๋อโอเคทุกคนเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปดูกันในเกมจริงกันดีกว่าเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ในอ่าอีเวนต์ของ EX ตัวนี้กันดีก่อนดีกว่านะครับผมนะว่าเจ๊แกยังจะไหวไหมสำหรับในหมวด EX นะครับผมนะซึ่งยังจะพอเหมารวมกับ EX ตัวอื่นได้ไหมนะผมนะซึ่งเจ๊แกก็ไม่ได้เป็นสายดึง speed จ๋าเนาะเจ๊แกก็พอจะมี damage อยู่งั้นเดี๋ยวเราจะลองเอาไปในอีเวนต์นี้ดูนะผมนะอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์สำหรับการฆ่าเพื่อเอาแต้มนะผมนะใครที่ได้แต้มครบ สามหมื่น ก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะเนาะโอเคมาทุกคนเราจะมาลองเล่นเป็นบิ๊กมัมสายอ่า damage แถวสองดูนะผมนะเฮ้ยแต่ว่าทำไปเล่นไปบิ๊กมัมก็ตัวละครมันก็ค่อนข้างอึดอยู่ นิดนึง <laughs> เออไอ้เหี้ยอึดอยู่นิดนึงเออไม่ได้มีการตรงกันตายเลยนะทุกคน แบบเขาเรียกว่าไง ไอ้ที่จะเรียกมันอึดดีไหมมันก็ค่อนข้างอึดกว่าตัวอื่นนิดนึงอยู่นะผมนะโอเคมา โอเค โอเคโอ้แล้วฝั่งตรงข้ามก็โอ้ไม่ได้มีความปราณีอะไรกันเลยโอ้มีโซโลมีแชงค์มีลูฟี่นะผมนะโอเคมา โอเค เราจะลองเล่นเป็นสาย damage แถวสองดูนะผมว่ามันยังจะไหวอยู่ไหมนะครับผมนะ แต่ว่า damage มันก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะแล้วสถานะไฟฟ้ามันก็ค่อนข้างปั่นป่วนนะผมนะซึ่งสถานะไฟฟ้าเนี่ยโซโลก็ค่อนข้างแพ้นะครับผมนะโอเคดูโอเคแชงก็จะอืมกูโดนอะไรสะบัดกิฟฟอนหรือแชงแทงนะมันหน่อยโอเคน่าจะโดนแชงแทงโอเค โซโลเก็บไปหนึ่งงั้นเดี๋ยวปั๊บไม่ต้องชาร์จอู้ไม่ต้องชาร์จ damage ห้าพันนะทุกคนถ้าไปเล่นไปนะโซโลก็กระเด็นไปนะผมนะโอ้ลูฟี่ตอนนี้แต่ว่าปล่อยสถานะไฟฟ้าเอาติดไฟฟ้าตีตีอุ้ยเป็นไงทุกคนบอกแล้วหนึ่งคิวนะผมนะโอเคไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ปั๊บโอ้โหนึกว่านี่กะจะปามานะผมนะ โอเคอุ้ยโดน กูโดนหมัดลูฟี่ทีเดียวแตกเลยนะผมนะ โอเคไปดูกันใหม่ดีกว่าเนาะมาทุกคนได้เวลาเกิดแล้วมาเมื่อกี้โดนไอ้อะไรหมัดลูฟี่ที่เราแตกเลยที่โคตรเวอร์โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาใหม่มาเอาใหม่โอเคทุกคนอุ้ยโดนแทงแต่ว่าไม่เป็นไรปล่อยไฟฟ้าช็อตไปก่อนแชงไม่ได้เอ้ยโซโลนี่หว่าอู้ลืม อู้ไม่ได้ชาร์จทุกคนอุ้ยอุ้ยแล้วมันเปลี่ยนสีปั๊บดอทอ๋อแล้วสรุปกูอ้าวกูโดนอะไรกันแน่วะเนี่ยโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซโล่เหลือติ่งเดียวติ่งเดียวมีการตายไหมวะอู้ตีเข้า damage แปดจะบ้าตายโอ้โหแล้วดูมันฟันมาคืนดอกละพันสองพัน เอ้ยแต่ว่าผมลืมพูดไปเออลืมดูตานี้ก็มีบิ๊กมัมเหมือนกันนี่วะ เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมทุกคนบอกแล้วหาตัวเจ๊แกยากตัวอีเวนต์นี้ก็จะพอเจอเจ๊แกบ้างเนาะว่าใครที่ไม่เคยเล่นก็อยากอยากจะลองเล่นเนาะแต่ว่าบอกเลยว่าถ้ามึงลองเล่นปุ๊บมึงก็จะไม่อยากเล่นมันแล้วนะผมนะ <laughs> มันก็มีตัวอื่นที่ดีกว่าเนาะก็ไม่ใช่เจ๊แกจะแย่เอ้า เอาเมื่อกี้นึกว่ายืนอยู่ข้างหลังลูฟี่แล้วมันจะไม่โดนโอเคพลาดไปหน่อยแต่ว่าปล่อยไฟฟ้าช็อตไปก่อนนะผมนะโอเคดอนหลบออกมา โอเคเขาก็ล้มกันหมดเนาะโอเคเป็นโรเจอร์แต่ว่าเรารอ skill กันก่อนสักหน่อยดีกว่านะนะถ้าเราไปตีธรรมดาน่าจะสู้ใครไม่ได้นะผมนะโอเครอรอรอ โอเคให้เขาเล่นกันไปก่อนเนาะโอเคแต่ว่าโซโลตัวนี้เลือดน้อยอยากได้ว่ะโอเคเขา อาชูล่าไปแล้วโอ้โหแล้วแชงกูนึกว่าจะแทงมาหาโซโลฮะโอเคฟันฟันไปโอเคโอ้ยเขานัวไปโอเคเขา dodge ได้ปั๊บแล้วฟันเรื่อยๆไง damage เจ็ดร้อยก็พอพอได้อยู่ทุกคน damage ก็แรงอยู่นะเออไม่ใช่ว่าจะเบาอุ้ยโอเคปาดไปโอเค แชงกูแทงลมไปเหี้ยโอเคอุ้ยโดนอ่าโอนิกิริแล้วทำไมกูรู้สึกว่าแอนิเมชันกูช้าจังวะรู้ว่าเน็ตกากไปทุกคนอุ้ย ฮะ โดนโซโลไอ้นี่เหรออาชูล่าเหรอ อุ้ยโซโลเขาเวลร้อยเลยทุกคนโอเคมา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 เอาใหม่เอาใหม่ซึ่งอีเวนต์นี้จะได้ทั้งหมดเอ้า เดี๋ยวนะ ตอนตอนชนะยังตั้งตัวไม่ทันแล้วอยู่ดีๆกูก็ชนะนะผมนะโอเคทีมโหดจัดเอ้ยแต่ว่าเราได้ที่สามนะเออโอเคเราแต้มบวกไปอีกหกพันโอเค เป็นไงครับผมอ่ะโอเคสำหรับอีเวนต์ก็ประมาณนี้ครับผมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมจริงกันดีกว่านะผมว่าบิ๊กมัมจะเล่นได้แค่ไหนนะผมนะโอเคอย่างแรกโอเคเอาบิ๊กมัมใส่ทีมก่อนดีกว่านะผมนะแล้วทีมซับสีฟ้าเออเออนี่ไงทีมซับสีฟ้าผมนะโอเคใส่บิ๊กมัมเข้าไปครับผมเล่นคู่กับ ใครวะคู่กับไคโดดีกว่าโคโดอุ้ย ไคโดดีกว่านะผมนะโอเคมาสองตัวบิ๊กใหญ่ซึ่งเอาจริงๆเป็นตัวละครแม่งดูโคตรยากเลยนะผมนะตัวละครมันตัวใหญ่นะผมนะ ซึ่งดูยากโอเคคุยเป็นแค่สิบเปอร์เข้าได้นะผมกิวหนึ่งร้อยเปอร์โอเคร้อยเปอร์เข้าได้นะผมทุกคนเออใครอยากเข้าก็ เข้ามาเลยนะพอดีเลยอยากได้คนส่งเอวให้พอดีนะผมนะโอเคกิวก็เพิ่งสร้างใหม่เนาะโอเค เป็นไงโปรโมทกิวตัวเองได้ด้วยขนาดรอห้องยังโปรโมทได้แล้วนะโอเคมาเสร็จแล้วครั้งดังมาแล้วสำหรับตา ปกติเออคนนี้ดีกว่าเออโอเคตาปกติตาแรกแล้วนะโอเค อุ้ยตาอู้หูตานี้เจอแชงครับผม double แชงเลยครับผมนะแต่ว่า เจอไคโดอีกนะนะซึ่งไคโดโดดสมมติว่าถ้าเราอยู่ในธงแล้วไคโดไอโดดควงกระบองมันอะผมว่าเราน่าจะตายแล้วนะซึ่ง skill ไคโด skill นี้ก็ค่อนข้างแรงเนาะ โอ้โหไม่เค แบบทุกคนคงจะงงไอ้เชี่ยได้มึงเอาตัวเชี่ยนี่มาทำไมเนี่ยแบบถ้าใครที่เล่นนานแล้วก็จะรู้คุณสมบัติของเจ๊แกนะครับนะเฮ้ยแต่ว่าทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะแย่นะแต่ว่าตอนเจ๊แกออกมาใหม่เจ๊แกเป็น beta นะถ้าไปเล่นไป สำหรับยุคนั้นก็พูดว่าไงในยุคที่ยังไม่ได้มีอะไรที่ดีกว่านี้นะผมนะเออยุคมนุษย์หินเออต้องพูดอย่างนี้ในยุคมนุษย์หินแบบ เออเห็นไหมสมมติเจ๊แกเป็นแบบเหมือนเออ เขาเรียกอะไรวะไอหินที่มันกระเทาะแล้วเป็นเศษไฟอ่ะเออเจ๊แกเก่งไงในยุคนั้นปุ๊บพอมีไอแช็กมาอย่างเงี้ยเออสมมติไอแช็กเป็นไฟแช็กเนี่ยทุกคนก็ต้องเลือกใช้ไฟแช็กไงไอ้เหี้ยกูก็เลยโดนตบยับเลยไอ้เหี้ยกลายเป็นมนุษย์หินเอ่อมนุษย์หินคนเดียวแล้วนะโอเคกูบ่นเหี้ยอะไรวะเนี่ยโคตรไม่ได้แม่งโคตรไม่ได้สาระเลยไอ้เหี้ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าเอามีคนเอาฟองสบู่ตรงนี้ไปแล้วงั้นเราขึ้นฟองนี้ก็ได้แล้วนะโอเคเออเขาขึ้นไปก่อนก็ดีไงโล่เขาจะได้หายนะผมนะโอเคเป็นอุ้ยใครวะแต่ว่าอ่าไอ้นี่มัวอุ้ยไอ้นี่มาแล้วนะโอเคปล่อยไฟฟ้าไปก่อนเอาช็อตช็อตปั๊บชาร์จโอ้ไม่ต้องชาร์จสิเป่าออกเอ้า เอ้ยเอ้ยโอ้ แล้วโซโลแม่งส่งมันลงไปข้างล่างเลยเอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเจ๋งว่ะเหี้ยพอผมพัดไปปุ๊บไอ้โซโลแม่งตามแบบพุ่งเก็บแล้วผมนะแม่งเอาไปข้างล่างเลยโอเคแต่ว่าผมว่าเราไหวไงผมว่าเราไหวกับไคโดตัวนี้ไงลุมกระทืบแม่งเลยสัตว์อุ้ยอุ้ย โอ้โดนไคโดเก็บสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้สี่ตัวคือแบบลุมกระทืบไคลุมกระทืบไคโดตัวเดียวไม่ตายหานะโอเค โอเคปาดปาดปาดอุ้ย damage ดอกละพันอยู่นะทุกคน
แกตัวเอง
เราไม่ได้อู้เอ้า ไอ้เมื่อกี้ได้แล้วกูเห็นผ้าบาดตาเหี้ยกางเกงในสีขาวสัตว์แช่งโดดมาปาดกูได้ไงกันเนอะ โอเคเอาใหม่นะเราไม่ได้ดู minimap นะโอเคเดี๋ยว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 สิบวิสุดท้ายเดี๋ยวขอไคโดลงก่อนโอเคไอคิดเป่าไปก่อนเผื่อมันกันเน่านะโอเคการไม่ได้โอเคดอสหลบมาก่อนครับแล้วพ่นลูกไฟโบะโบะโบะเดี๋ยวแป๊บนึงขอยืมมืออีกสี่จักรพรรดิเพื่อนกันมาช่วยหน่อยนะนะอุ้ยโดนแทงโอ้ไอเราก็อึดซะด้วยดิไอ้เหี้ย อุ้ยแล้วไม่ตายแล้วกูจะได้รีวิวบิ๊กมัมไหมเนี่ยอันทีนี้ก็วุ่นวายเลยโดนคนดูด่าเฮียมึงรีวิวบิ๊กมัมเฮียไคโดลงมาเล่นนะทุกคนโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบเอาไคโดมาตายโอเคโดนหมัดเออโอ้ครึ่งหลอดไอ้เฮียโคตรถึกนะนะเออสำหรับใครที่อยากดูไคโดตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมนะซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วในเอ่อในช่อง YouTube เก่าแล้วแต่ว่าผมก็เลิกทำช่องนั้นไปแล้วเนาะโอเคเรามางั้นเราก็มาเริ่มต้นใหม่สำหรับช่องนี้กันใหม่นะผมนะโอเคงั้นเดี๋ยวถ้าใครอยากดูก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมนะโอเค เป็นไงซึ่งกูพูดมาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเนื้อหาในตอนนี้อุ้ยนี่ไงกูโดนย่ำกระหม่อมแล้วนะผมนะโอเคแตกไปแล้วโอเคบิ๊กมัมกำลังจะลงนะผมนะรอบิ๊กมัมดีกว่า โอเคปั๊บ โอเคแล้วก็มีคนไปยื้อให้นะผมนะซึ่งเราก็ไม่ได้อ่าปล่อยไฟฟ้าโอ้แล้วหลบได้กันหมดเลยแล้วกูจะทำทำไมเนี่ยโอเคไปดีกว่าทุกคนในเมื่อตรงนี้เราไม่เก่งเราไปเก่งกันที่อื่นกันดีกว่านะครับผมอุ้ยโอเคโอเคเรามาช่วยคิดชาร์จเอ่อนี่ก่อนเอานะชาร์จธงให้มันดึงเร็วขึ้นโอเคแล้วมีคนขึ้นมาแล้วกูลงไงแล้วกูสับขาหลอกไงปั๊บดึงธงเลยโยกโยกโยกซึ่งผมก็ใส่เหรียญแต่วิ่งเร็วมาอยู่เนาะก็เลยจะเอ้ยไม่ใช่เหรียญวิ่งเร็วเหรียญสำหรับสายวิ่งมันดึงธงเร็วก็จะโยกธงเร็วหน่อยนะนะโอเคโอเคโอเคเอ้าศัตรูขึ้นข้างบนหมดเอ้าอยู่ดีๆก็ขึ้นข้างบนหมดแล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปไปธงบนบ้านเขากันดีกว่าโอเคเขาก็เริ่มลงมาแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราดึงก่อนโอ้ยไคโดจะขึ้นมาแน่เลยนะคุณปักไปก่อนโอเคมันมาแล้วไงแล้วกูลงไงเออแล้วเป็นกู <laughs> แล้วกูสับขาหลอกไงโอเคแล้วกูลงมาข้างล่างไงดึงพับเออแต่ว่าที่เหลือก็ต้องคาดหวังว่าเพื่อนจะดึงทันไหมสี่วิสามสองอุ้ยไม่ไงทุกคนชนะชาร์จโลเลยก็คือเห็นไหมทุกคนเราก็เป็นสามารถเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เหมือนกันนะทุกคนเออเห็นไหมทุกอย่างมันอยู่ที่เชิงเออไม่ใช่ว่าตัวละครแม่งจะกากก็เล่นไม่ได้เลยไงมันก็พอเล่นได้แต่ก็ต้องพึ่งเชิงหน่อยนะนะโอเคได้ที่สองไปเราได้ชิงธงไปสี่ธงเนาะโอเคอุ้ยเจอโบนัสศัตรูสุดแข็งแกร่งด้วยเออเป็นไงชนะปุ๊บขี้โม้ใหญ่เลยสัตว์พอแพ้มาบอกเลยฮะเอ้ยแต่ว่าเหรียญของบิ๊กมัมตัวนี้มันเอาไปทำเหรียญก็ค่อนข้างดีนะผมนะสำหรับเออเขาเรียกว่าอะไรนะ passive ของเหรียญมันก็ค่อนข้างดีเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตาที่สองกันดีกว่านะผมนะไปมาสำหรับตาที่สองนะผมนะโอเคก็ได้เกาะเดิมนะผมนะเป็นเกาะชาบอนดี้นะผมนะโอเคปึ๊บอุ้ยอุ้ยแต่ตานี้เราก็ไม่ได้แปลเจอตัวละครที่แพ้ทางแบบเอ้ยแพ้ไม่ใช่แพ้ทางแพ้สีเยอะนะผมนะก็จะเจอแค่โรเจอร์กับลูฟี่เนาะแต่ว่าแพ้สีไม่สำคัญเราตอนนี้คือตัวละครกูเนี่ยโดนใครตบก็ตายนะผมนะซึ่งกากจัดเลย <laughs> ไอ้เหี้ยโดนใครก็ตายหมดแล้วนะโอเคมาแต่ไม่เป็นไรทุกคนผมว่าเราไหวไงโอ้แล้วดูตัวละครฝั่งตรงข้ามแม่งโคตรเบต้าไอ้เหี้ยมียันนิกะนะผมนะโอ้โหไอ้เหี้ยสู้โคตรยากแล้วตัวละครแบบเราก็แบบว่าสมมติถ้าเราไม่ได้อยู่ในสถานะคลื่นไฟฟ้าเนาะก็จะสามารถโดนนิกะช็อตได้นะผมนะโอเคลงไปก่อนนะผมนะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่โอเคเราขึ้นข้างบนกันก่อนดีกว่าเนาะปุ๊บเออแล้วมึงจะขี่ฟองสบู่ทำไมแต่ที่มึงก็ขี่สุดอยู่นะผมนะเออกูงงนะผมนะโอเคเป็นอ่าคิดว่าเอาลูฟี่แม่งโดดออกไปเฉยเอาปล่อยไฟฟ้าช็อตอุ้ยโอเคอุ้ยโอ้โหทุกคนไปเผลอดอช็อตเอ้าแต่ว่าโอ้เอ้าไอ้เหี้ยสรุปกูได้ฟ้าประทานให้ลงมาดึงธง <laughs> ไอ้เหี้ยได้ดึงได้ลงมาดึงธงเฉยแล้วนะมีคนขึ้นมาเอ้าเป็นโดฟามิโก้แล้วมันนะมาน่าจะสู้ไหวแล้วนะโอเคก็ปล่อยได้เอ้าดอทได้เอ้า คุณคุณดอนได้ไม่ใช่เหรอโอ้ยงงงงโอ้ยมืนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอหนีก่อนขอหนีก่อนขอหนีก่อนโอ้ยโอ้ยปวดหัวโอ้ยกูปวดหัวปวดหัวโอเค โอเคโดฟ้าก็ดึงอยู่จะใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งปล่อย skill ดีกว่าแล้วนะโอเคอ้าวพ่อมึงไอ้สัตว์กูว่าจะเดี๋ยวค่อยปล่อยแม่งดันไปเผลอปล่อยก่อนโอ้โหแล้วพัดลมพัดลมเพไม่โดนเลยลาก่อนโอ้โหโดนมึนหัวอีกแล้วโอ้ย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  โอ้ยตอนนี้มันนึงโอ้ยใครโอ้ยอะไรวะเนี่ยกู ไอ้เหี้ยเน็ตเน็ต ping เหรอวะทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนโอเคเดี๋ยวก็เอา เชี่ยอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้กูโคตรงงเลยสัตว์ไม่รู้กูจะโดนอะไรก่อนแล้วนะไม่เหมือนแบบมันออก delay หน่อยนะทุกคน เน็ต ping เหรอวะ น่าจะเน็ต ping นะนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป รอกันอีกสามวิโอเคไป ไปสามวิแล้วไปทุกคนเอออันนี้ก็อาจจะแค่วิวแปดสิบเจ็ดเงี้ยอาจจะสู้เขายากหน่อยว่าวิวร้อยก็ไม่ต่างกันหรอก <laughs> เวลร้อยก็ไม่ได้จะไม่ได้จะต่างจากเดิมอะถ้าไม่แบบว่าเน้นแบบว่าจุกดึงอย่างนี้นะผมนะ โอเคแล้วโรเจอร์ขึ้นมาผมชาร์จไปรอเลยดีกว่าปั๊บปั๊บเอาดอนไปก็ปาดเอาเอาไผ่โอ้ยรอแตกเฉยรอโดน skill รอแตกแล้วผมนะโอเคปั๊บปล่อยไฟฟ้าโอเคโดนโอ้ยเราเป็นไงเรา เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเรารอติปั๊บโอ้ยได้หนึ่งคิวไอ้ตานิดนึงกว่า assassin โอเคโอเคถอยถอยถอยปั๊บปั๊บตีช่วยหน่อยปั๊บเออโอ้ย damage สองพันกว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนอะไรมันโดนยิงแล้วนะโอเคโอเคโอเคช่วยยามาโตะไปก่อนนะนะ รอดึงรอดึงรอดึงเดี๋ยวขอเอาชุดซอยจุตรงนี้ก่อนดีกว่านะทุกคน เราจะได้ลด damage เป็นอมตะโอ้ยกูโดนไฟช็อตนี่ไงทุกคนผมเลยบอกว่ามันเกลียดไฟช็อตไง โอเคเราลงมาดึงธงกันดีกว่าทุกคนปั๊บมับมับ โอเคได้หนึ่งธงทุกคนโอเคจุกไปดึงธงล่างกันดีกว่านะ เอ้ยด่านนี้ก็โอเคนะสำหรับบิ๊กมัมก็อุ้ยโอ้โหเป็นไงทุกคนใส่เอ่อเหรียญโยกธงมาก็ โยกไวดึงไวอยู่นะโอเคที่เหลือก็ต้องฝากฝังไว้ที่เพื่อนด้วยแล้วแหละว่าจะดึงได้ไหมนะนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยเพื่อนข้างบนกันดีกว่าข้างล่างเราน่าจะอยู่ไม่ได้แล้วน่าจะโดนไคโดเป่าทีเดียวหายแล้วนะ สิบห้าวิผมว่า รูปเกมชักแปลกๆต้อง เป่าไปก่อนเออเป่าไปก่อนดึงทนทันไหมโอเคโซโลโซโลเข้ามาโซโลเออมาช่วยกันหน่อยเออ อ่ะทุกคนถ้าเผื่อมือใหม่เนาะถ้าแบบว่ามีคนยืนในธงเพิ่มขึ้นเราก็จะดึงธงเร็วขึ้นนะผมนะแต่ว่าตอนนี้ก็แพ้ไปเนาะโอเค สองต่อสามก็ผมนะโอเคก็ไม่ถือถือว่าแพ้ขาดมากเนาะโอเคได้ก็ได้อันดับที่สามแล้วที่ชิงธงไปสี่ฆ่าไปสองเลยนะ เออแต่ไปเล่นไปโอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวส่องโปรไฟล์ตัวเองทำไมเนี่ยโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตาต่อไปกันดีกว่านะครับผมโอเคครับผมมาสู่ที่ตาสุดท้ายกันดีกว่านะผมได้ stage อ่าได้ด่านเลดโรซ่ามานะนะโอเค อุ้ยตานี้ก็เจอบิ๊กมัมภาคโอนิกาชิมะถึงสามไอ้สองตัวนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเออบิ๊กมัมตัวนี้เก่งไงแต่ว่าเราก็โดนลืมเลย ก็คือเขายังจำได้ไหมว่าเรายังเป็นบิ๊กมัมอยู่ก็คือ ลืมแม่ใหญ่คนนี้ไปแล้วนะคุณนะ <laughs> เขาก็จะจำภาพลักษณ์เราในภาคใหม่ซะมากกว่าเป็นสายโล่เนาะเพราะทางนั้นมันก็เก่งกว่าจริงๆไงไอ้เหี้ยดูอันนี้ดิแม่งตัววิ่งบางตัวเก่งกว่าตั้งเยอะไอ้เหี้ย โอ้ตอนนี้ก็เจอดิกะด้วยแล้วนะ โอเคมาอุ้ยบิ๊กมัมฝั่งตรงข้ามรอเวลลอยนะ มาดิ แต่ว่าก็ไม่ได้กลัวไงเออแล้วบิ๊กมัมฝั่งเอ่อภาควาโนะก็เปลี่ยนสายเป็นสายวิ่งแล้วเนาะก็ไอ้เชี่ยก็เก่งกว่ากูอีกแล้วไอ้เชี่ยก็คือจะไปไปเก่งกว่ากูทุกด้านไง โอเคเขาก็มีสถานะไฟฟ้าอะไรเหมือนเราด้วยไงก็คืออืม buff ได้ buff speed ไปก่อนเลยทุกคน โอเคปั๊บปั๊บอ้าววงมาอย่างนี้ชาร์จรอเลยปั๊บปาดไปอุ้ยโดน damage นะเอาโดนไฟช็อตด้วยเอาโดนไฟช็อตด้วยปั๊บอุ้ยหัวมุง เดี๋ยวอู้โดนชิงตรงนี้ก็ลาก่อนดีกว่านะเออเกือบโดนหมัดเคลี้ยงควายโอเคช่วยลูฟี่ตัวนี้ชาร์จธงกันก่อนดีกว่าลูกนะโอเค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 ขอพึ่งใบบุญหน่อยโอเคชาร์จธงช่วยนะนะโอเคเอาลูฟี่ขึ้นมาหรือเปล่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราลงล่างกันไปดีกว่านะครับนะ โอเคเราเราอ่า ในตัวละครนี้เรารับบทเป็นสายเนียนจะดีกว่านะนะไม่ควรไปสู้ซึ่งซึ่งหน้าของเขาเนาะโอเคเรามาดึงธงที่มีเกียรติสมบัติมากที่สุดกันก่อนดีกว่านะนะเพราะตอนนี้เวลาก็ยังเหลือเยอะเนาะเพราะว่าแบบเผื่อเวลาแบบว่าหลังเกมอาจจะได้พลิกเกมง่ายๆหน่อย ปุ๊บอืมกูโดนย่ำกระหม่อม โอเคแล้วลูฟี่ตัวนี้มันไม่ติดไฟฟ้าช็อตด้วยไงกู ชาร์จเลย โดนเคาน์เตอร์ก่อนโอเค เอาไฟฟ้ากูไปได้กูโดนเคาน์เตอร์อีกเอ้ยเคาน์เตอร์หลบพ้นไง โอเคเราลงมาข้างล่างโอ้ยไอสัตว์มันปล่อยไฟฟ้ามายัดหน้าเราคนอุ้ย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  คือ เอออ่าเคาน์เตอร์อย่างนี้พี่ก็ไปแล้วน้องเออไม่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 ยังไม่ดึงยังไม่ดึงอย่าหิวธงอย่าหิวธงตีช่วยก่อนตีเออเออช่วยขอบคุณครับโอเคโอเคโอ้ยติดเกลือไอ้ไอ้เราพุ่งตามมาแล้ววะ โดนเฮวันนี้โปโปกูแตกแล้วนะโดนไฟตัวเองตายแล้วนะ เออโอเค เราก็ไม่เอาไคโดมาพึ่งใบบุญละโอเคนั้นเดี๋ยวเรารอบิ๊กมัมแล้วเราก็ไปต่อดีกว่านะเออเราลูฟี่อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยมันคือลูฟี่เหรออ๋อลูฟี่ฟ้าเออโอ้โหเมื่อกี้มีคนโตเข้าแล้วทุกคนโอเคขออนุญาตทุกคนขอโทษนะทุกคนโอเคเอาใหม่ไว้โอ้ เห็นไหมกูเพิ่งกลับมาก็คือกูโดนก่อนเลยไอ้เหี้ยแล้วกูอัด กูอัดคลิปอยู่มึงโทรมาหาแม่อืมเอาไปก่อนอู้ดอกละเจ็ดพันโอเค แล้วไฟฟ้าช็อตไงอ่ะเนี่ยไอ้ร่างนี้ก็ไม่ติดเอ่อไม่กันไฟฟ้าเหมือนกันทุกคนทั้งที่แม่งก็ใช้ไฟฟ้าเหมือนกันไงอือโอเคข้างแรกก็คือข้างแล้วไอสัตว์โทรมาทำเหี้ยเนี่ยเออแล้วคลิปที่กูอัดมันจะหายปะวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงอุ้ยไม่ยังไม่หายนะโอเค โอเคโอเคอาจไม่รู้ว่าจะหายหรือจะไม่ได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วนะกูก็ไม่รู้ว่ามันจะโทรมาทำอะไรเหมือนกันแล้วนะโอเคเรามาโยกธงกันต่อดีกว่าอย่าเพิ่งบ่นนะครับนะเอ้าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ลูฟี่มึงลังเลอะไรแล้วอยู่ดีๆก็ได้ <laughs> โคตรหายสัตว์นี่มึงเหลือสามสิบวิแล้วมึงหาหรือเปล่าเอ้ยอุ้ยท่าประสานเกือบแตกนะเราอะโอเคโอเคโอเคมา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 ถอ่าไม่มีใครสนใจไม่มีใครสนใจก็ตึงอ้าวเฮ้ยบิ๊กมัม warp ไอ้สัตว์เมื่อกี้เห็นบิ๊กมัม warp โอเคไฟฟ้าช็อตไปก่อนเลยเออโอ้ช็อตช็อตนี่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 การทงก็พอทุกคนสิบวิโอเคใครโดย่ำก็หม่อมไปตรงนั้นโอเคเดี๋ยวเราเราไปชาร์จช่วยดีกว่าเผื่อเขาดึงทันโอเค support support ช่วยไปก่อนโอเคทันหรือเปล่าสามวิสอง โอเคไม่ทันไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ยังชนะธงเขาอยู่ดีนะนะเออเป็นไงทุกคน ไอ้สัตว์เอ๊ะกูขัดใจมึงโทรมาทำไมเนี่ยก็คือแบบ ถ้าแบบคลิปหายนี่คือโคตรเกมเลยทุกคนก็คือเล่นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งคลิปกูที่ทำไปก็คือเสียเปล่าไปเลยแล้วนะโอเค โอเคมา เป็นไงครับผมสำหรับตัวละครอย่างบิ๊กมัมตัวนี้สาย speed ที่อาจจะถูกลืมไปแล้วในใครหลายๆคนนะนะซึ่งถ้าใครไม่ทัน beta ก่อนๆแบบว่าตอนที่เจ๊แกยังเก่งยังแบบ เขาเรียกว่าเป็นแบบยุครุ่งเรืองของเจ๊แกก็น่าจะจำแกไม่ได้แล้วนะแต่ว่า ก็นั่นนะครับตัวใหม่มาก็ค่อนข้างเก่งกว่าแกเยอะเนาะแต่ว่าก็ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถเล่นได้แล้วถ้าไม่กลัวพลังสังคมด่าเนาะโอเคตัวมันก็เก่งเนาะโอเคงั้นเดี๋ยว โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะผมนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสำหรับวันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย